ยางรถยนต์ควรเปลี่ยนเมื่อไหร่สำหรับคนรักรถต้องรู้อยู่ในช่วงใช้รถต้องรู้ เชื่อว่าหลายๆคนนะฮะคงเคยได้ยินคำแนะนำมาอยู่บ้างนะครับจากคนใกล้ตัวนะครับว่ายางรถยนต์เนี่ยควรเปลี่ยนนะครับทุกๆ 3-5 ปีนะหรือว่า 30,000 ถึง 50,000 กิโลนะครับวันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบกันว่าทฤษฎีนี้จริงเท็จแค่ไหนครับ
เรามาว่ากันด้วยความสำคัญของยางรถยนต์กันก่อนนะครับในส่วนของยางรถยนต์นั้นเป็นอุปกรณ์เพียงชิ้นเดียวที่เป็นตัวกลางถ่ายทอดพลังในการขับเคลื่อนของรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนตัวหรือการเบรกยางรถยนต์จึงเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างมากครับเรามาดูส่วนประกอบของยางรถยนต์กันบ้างนะครับส่วนแรกก็คือหน้ายางนะครับเป็นส่วนประกอบที่อยู่ด้านนอกสุดของยางมีไว้เพื่อป้องกันของมีคมที่อาจจะทำให้โครงสร้างของยางเกิดความเสียหายในหน้ายางก็จะมีองค์ประกอบอีก2ส่วนด้วยกันนั่นก็คือดอกยางและร่องยางมีไว้เพื่อทำหน้าที่ยึดเกาะถนนและรีดน้ำออกจากยางในกรณีที่ถนนเปียกซึ่งดอกยางนั้นมีให้เลือกหลากหลายแล้วแต่คุณสมบัติในการใช้งานในแต่ละลายครับ ส่วนที่2จะเป็นในส่วนของแก้มยางนะครับเป็นส่วนประกอบที่อยู่ด้านนอกสุดของยางเป็นส่วนที่จะมีความยืดหยุ่นและเบาบางมากที่สุดเช่นเดียวกันโดยจะมีหน้าที่ช่วยป้องกันความเสียหายต่อโครงสร้างยางช่วยพยุงน้ำหนักตัวรถและคอย support แรงกระแทกในเวลาที่คุณขับรถนั่นเองครับ ส่วนที่3จะเป็นในส่วนของไหล่ยางนะครับเป็นส่วนที่คอยเชื่อมระหว่างยางกับแก้มยางนั่นเองนะโดยไหล่ยางเนี่ยจะถูกออกแบบให้เป็นร่องๆเพื่อช่วยในการระบายความร้อนภายในยางออกมาและไม่ให้ความร้อนสะสมในยางมากจนเกินไปครับ ส่วนที่ 4 จะเป็นในส่วนของชั้นในของยางนะครับเป็นส่วนที่อยู่ลึกที่สุดนะครับอยู่ชั้นในที่สุดของยางรถยนต์เลยก็ว่าได้นะมีหน้าที่ในการกักเก็บนะครับลมยางไม่ให้มีการรั่วซึมออกมาได้นะโดยปกติเนี่ยจะทำมาจากยางสังเคราะห์นะเนื่องจากสามารถกันการรั่วซึมได้ดีครับผม ส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของขอบยางนะครับขอบยางประกอบด้วยกลุ่มที่เป็นเส้นลวดเหล็กกล้าช่วยยึดส่วนปลายทั้งสองข้างของโครงสร้างยางเอาไว้เพื่อให้บริเวณขอบยางมีความแข็งแรงสามารถยึดเกาะสนิทกับกระทะล้อได้ดีสำหรับยางรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้ยางในขอบยางจึงเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องทำหน้าที่ปกป้องไม่ให้ลมรั่วซึมออกมา
โดยปกติแล้วนะครับผู้ผลิตยางส่วนใหญ่เนี่ยจะรับประกันความทนทานของยางรถยนต์นะครับอยู่ที่ 4-6 ปีนะครับนั่นแสดงให้เห็นถึงความทนทานของยางมากกว่าที่เราใช้งานจริงซึ่งความจริงแล้วยางรถยนต์เนี่ยจะถูกระบุนะครับจากโชว์รูมหรือผู้ผลิตรถยนต์ว่าควรเปลี่ยนทุกๆ 3-5 ปีนะครับหรือทุก 30,000 ถึง 50,000 กิโลและควรสลับยางทุกๆ 10,000 ถึง 15,000 กิโลนะครับ
ทีนี้เรามาดูในส่วนของวิธีการดูแลยางของเรานะครับให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกันบ้างนะครับที่สำคัญที่สุดอันดับแรกเลยก็คือการขับขี่ของเราเป็นตัวชี้วัดได้เลยนะครับว่ายางของเราจะสึกมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนเกียร์ให้นุ่มนวลการแตะเบรกอย่างระมัดระวังการเร่งเครื่องและการเข้าโค้งล้วนเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันไม่ให้ยางของเราสึกหรอเร็วกว่าที่ควรจะเป็นครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของสภาพถนนกันบ้างนะครับเป็นสิ่งที่คุณต้องคอยสังเกตและใส่ใจมากๆซึ่งบางสภาพถนนเนี่ยก็จะมีหลุมมีบ่อนะครับพื้นที่อาจจะไม่เรียบนะหรือบางกรณีที่คุณจอดรถใกล้ฟุตบาทมากจนเกินไปนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ยางของคุณสึกหรอเร็วมากขึ้นอีกด้วยครับ ต่อมาคือการตรวจเช็คและเติมลมยางอย่างสม่ำเสมอ ยางที่มีลมยางอ่อน ตัวยางจะสะสมความร้อนมากกว่าปกติ สามารถเกิดการระเบิดและเป็นแผลแตกได้ง่ายๆ และถ้าเราเติมลมยางมากจนเกินไป ยางก็อาจจะส่งผลให้ระเบิด และดอกยางก็จะเสื่อมเร็วกว่าปกติมากๆ เพราะฉะนั้นเราควรตรวจเช็คลมยางอย่างสม่ำเสมอ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองครับ ข้อต่อมาคือการตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ถ้ายางของเราไม่ได้รับการตั้งศูนย์ให้ตรงตามที่กำหนด ดอกยางของเราจะมีการเสื่อมสภาพแบบไม่เท่ากัน ส่งผลให้ยางของเราได้รับความเสียหายได้ง่าย เพราะฉะนั้นการที่เราตั้งศูนย์ถ่วงล้อเป็นประจำ จะช่วยให้ดอกยางของเรามีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นด้วยครับ ข้อสุดท้ายคือการตรวจเช็คดอกยางครับ เมื่อเราใช้ยางเป็นเวลานาน ยางของเราจะเสื่อมสภาพไปตามการใช้งาน ซึ่งเป็นเรื่องปกติ แต่การที่เราหมั่นตรวจเช็คยางของเราอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี จะทำให้เรารู้สภาพยางของเรา ว่าเหมาะกับการใช้งานต่อ หรือควรเปลี่ยนยาง เพื่อที่เราจะได้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยครับ
และนี่คือเทคนิคเคล็ดลับเกร็ดความรู้ และการดูแลสำหรับคนรักรถสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบสามารถกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์นะครับทันกระแสทุกเทรนด์ auto ก่อนใครได้ที่ YouTube Facebook TikTok Car Freedom ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเราพบกันนะครับเพื่อนๆ